โอเคก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่ผมพี่นัทนั่นเอง <coughs> โอ้ยเจ็บคอ วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นแมปที่ชื่อว่า Bedwars ใช่ Bedwars นั่นเอง วันนี้นะฮะวันนี้เราจะมา ตัวนี้ ผมจะมีอัปเดตด้วยนะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยได้เล่น Bedwars เหมือนกัน วันนี้เราจะมาหาโหมดที่เราจะเล่นกันได้นะครับผม แล้ว Lucky Block Double มา อันนี้แหละ Lucky Block Double ผมจำไม่ได้ว่าในประวัติศาสตร์ผมเคยเล่นแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าอุ๊ย <coughs> โอ้ยเจ็บคอ โควิดเอ้ยโควิด โอเค เราจะวาร์ปแล้วทุกคน ไปวาร์ปกันเถอะทุกคน วาร์ปกันตรงไหนกันดีเอ้ยมันวาร์ปก่อน <laughs> วาร์ปแล้ว อึ๊บมาถึงแล้ว เราอยู่สีอะไรกัน Glass Cannon อันนี้น่าจะโอเคนะ Glass Cap RT กับ Glass Cannon Glass Cannon โอเค มาเพื่อนเราจะมาสู้กัน <coughs> นายเป็นใครยังไม่รู้เลยเนี่ย อย่างแรกฉันต้องซื้อโดรนก่อนเข้าใจไหมฉันใช้ตัวโดรนอยู่ มันจะอยู่ทีมสี สีม่วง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 หน่อยหน่อย ม่วงม่วงนะฮะ แบบนี้ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นแล้วก็แพ้ ไอ้มี Lucky Block ด้วยอ่ะอู้อะไรอ่ะปืนเหรออู้ว่าได้ปืนด้วยโอ้วัค ปืนวัคซีนเหรอ เดินไปทำอะไรวะ เฮ้ยเพื่อนนายทำไมทำตรงนั้นอ่ะ โอ้เพื่อนนายจี้เนี่ยมาก นายไปได้ไงวะ เฮ้ยแล้วคนที่เหลือไปไหนอ่ะ จิ๊บจิ๊บ เพื่อนนายทำยังไงนะฮะฉันอยากรู้นายจริงๆ เออ ก็ได้ที่ฟรีแหละดีเหมือนกัน เหมือนว่าแค่เริ่มเกมก็จะเริ่มมีคนทำลายเตียงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเก็บเหล็กซื้อโดรนก่อนโดรน นี่ มาแล้วโดรนเพื่อนรัก อยู่นี่อยู่นี่แอบแอบแอบ มาเลยโดรน ไปไหนกันดีทุกคน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงต้องทำอะไรก่อนนี่คือทริคของผมเวลาผมใช้โดรนนะ โอ้ทริคนี้ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย อึ๊บ เอาไม่เป็นไรหรอก อ่ะเดี๋ยว เรา ซื้อนี่ก่อน เราจะต้องซื้อ สิ่งนี้ <coughs> ไปโดน ไปเลยลุย เดี๋ยวพอ อันนี้เราก็จะกดแซตโตนะครับ อุ้ยฝั่งก็มีโดน เฮ้ยไงมองไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ ไปเร็ว ตูมระเบิด ระเบิดเวลา อ้า F โอ้ไม่เรากดไม่ได้ ไม่สามารถไอ้นี่ได้ต้องกลับไปเอาเหล็กก่อน เพื่อนเราจะนี่อยู่ จะไปเอาแอมโรสักหน่อยดีกว่า เราลืมเพชรเฉือเลยยังไม่มีเพชรเฉือเลย เพชรเฉือเอาจากไหนเนี่ย มีคนข้างบนนั้นด้วย เรามาดูเอาแอมโรกัน ปึ๊บ จิ๊บ คืออะไรอ่ะ ทำไม มันคืออะไรอ่ะอยากรู้ ยาปากคำหน่อยนะอย่างนี้ทิ้งไป เอาเก็บแอมเมอรัลดีกว่า จื๊บ นี่มีแอมเมอรัลด้วยเหรอ เหมือนคนเขาจะเก็บกันไปหมดแล้ว <coughs> ฮะฮิวลัคกี้บ็อกเหรอ <coughs> ทำไมรู้สึกลางสังหรณ์ ไอชีดเป็ดเอ้ย X 5โอเค เอาไม่ได้แอมมาเล่าเหรอแอมมาเล่าอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนนายขโมยแอมมาเล่าไปหรือเปล่าอ่ะโอ้แย่จริงๆเลย <coughs> เสื้อนี้ อันนี้ เดี๋ยว โอ้ยกดผิด โดนนะอยู่นี่ก่อนนะ อุ้ยมันได้บล็อกระหว่างทาง อย่างนี้ก็หวานหมู โอ้โห ไปยังไงเนี่ย อ่ะ แล้วก็มีบล็อกในหัวจะโง่ทำไมวะ คนต้องจีเนี่ยซะหน่อย <coughs> โอ้ย โอ้ย <coughs> ไปกันเถอะทุกคน ซื้อเฮ้ย ว้าว what the fucking you see จะไปเตียงเราโดนมั้ยเหรอ เฮ้ย ไอโดนปะหำหน่อยอยากโดนกันเปล่า เอากันเปล่า ไอเช็ดอ้าวเรียบร้อยแล้วกู โดนไม่อยู่แล้ว จบท้ายด้วยการมองหน้าไอ้ผู้หญิงหน้าโง่ที่มันท้าฉัน I want to kill you man สัส ล็อบบี้ เราต้อง เล่นให้โหดกว่านี้ แต่เราก็เล่นโหดกว่านี้ไม่ได้แล้วดังนั้นเอาเป็นว่าคลิปสั้นๆวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมแค่มาทดลองโปรแกรมใหม่แค่นั้นเอง โอเคครับผมเอาเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe <coughs> ให้ผมกันด้วยนะครับผมจะได้รีบๆหายจากโควิด โอเคบ๊ายบายครับผม เฮ้เฮ้ โจยโจยโจย